ถ้าคุณกำลังค้นหาวิธีทำอย่างไรให้ธุรกิจออนไลน์ของคุณประสบความสำเร็จขายดีมากขึ้น วันนี้ผมขอมาสรุปแนวทางที่ธุรกิจออนไลน์ควรทำนะครับเพื่อคุณจะสามารถนำไปปรับใช้ในการทำธุรกิจของคุณครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งนะครับ งานของผมก็คือผมช่วยให้คุณคุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ วันนี้ผมทำคอนเทนต์สำหรับคุณคุณที่กำลังมองหาวิธีการปรับปรุงธุรกิจออนไลน์ของคุณ ผมขอนำเสนอแนวทางในการทำธุรกิจออนไลน์เพื่อความสำเร็จ เพื่อจะเป็นตัวช่วยให้คุณนำไปปรับใช้ในการทำธุรกิจออนไลน์ของคุณนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ เหตุผลที่ผมเริ่มแบบนี้ก็เพราะว่าผมพบว่าคนทำธุรกิจออนไลน์หลายๆคนนะครับที่ผมเคยคุยด้วยเนี่ยเขาจะเน้นแต่การยิงแอดเพียงอย่างเดียว โดยหวังว่าการยิงแอดให้คนเห็นสินค้าหรือบริการของคุณเยอะๆเนี่ยและยิงให้มันตรงกลุ่มเนี่ยจะช่วยทำให้คุณขายสินค้าได้มากขึ้น แต่ในความคิดของผมการทำธุรกิจออนไลน์มันก็ไม่ต่างกับการทำธุรกิจอื่นๆครับคุณจำเป็นต้องทำการบ้านในเรื่องการตลาด เพื่อสร้างกลยุทธ์การตลาดที่เหมาะสมสำหรับสินค้าหรือบริการของคุณ การบ้านการตลาดที่คุณควรทำก็เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับ เช่นเป้าหมายทางธุรกิจที่ คุณต้องการ คุณต้องมีการตั้งเป้าหมายว่าคุณมีเป้าหมายอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพนะครับ ต้องการเป็นท็อปหนึ่งในสามของ ตลาดนะครับ ต้องการเจาะหากลุ่มเจ้าของธุรกิจ SME ต้องการให้สินค้าของคุณมีชื่อเสียงเป็นของฝากของดีประจำจังหวัดเป็นต้นนะครับ คุณต้องตั้งเป้าหมายและทำให้มันชัดเจนวัดผลให้ได้ เพราะมันจะเป็นตัวตั้งต้นที่ดีในการทำการตลาดของคุณ ผมขยายความการบ้านทางการตลาดที่คุณต้องคิดถึงมัน เพื่อให้คุณเห็นภาพนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ส่วนเรื่องอื่นๆที่เป็นการบ้านเนี่ยผมพูดเป็นหัวข้อแล้วกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นการบ้านที่คุณต้องทำเพิ่มเติมนะครับ กลยุทธ์ที่คุณต้องใช้ในการให้ไปถึงการตั้งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ เป้าหมายมีอะไรคุณจะใช้กลยุทธ์อะไรให้ไปถึงที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ ใครคือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายของคุณ วิธีการสร้างแบรนด์ให้เห็นถึงจุดเด่นจุดขายที่คุณต้องการให้ลูกค้าเขารับรู้และจดจำคุณจะมีวิธีอย่างไร การตั้งราคา การวางแผนทำโปรโมชั่นสำหรับกลุ่มลูกค้าแต่ละกลุ่มที่แตกต่างกันคุณมีวิธีอย่างไร วิธีการที่คุณจะใช้ในการสื่อสารกับลูกค้าที่คุณต้องการเนี่ยคุณจะมีวิธีการช่องทางการสื่อสารแบบไหน จริงๆแล้วยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่คุณต้องทำการบ้านเกี่ยวกับการตลาด แต่อย่างน้อยเนี่ยผมตั้งใจที่จะมากระตุกต่อมความคิดของคุณนะครับว่าคุณมีเรื่องที่สำคัญกว่าการยิงแอดที่คุณจะต้องทำที่คุณต้องเตรียมตัวเพื่อจะช่วยทำให้การทำการตลาดหรือแม้แต่กระทั่งการยิงแอดของคุณเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นง่ายมากขึ้น สิ่งที่ผมเล่าให้คุณฟังเป็นเรื่องที่คุณต้องทำการบ้านให้ครบถ้วนก่อนที่คุณจะเริ่มในการยิงแอดของคุณครับ เรื่องที่สองนะครับเรื่องสินค้าและก็บริการ จากประสบการณ์ของผมนะครับคุณคุณที่ขายของออนไลน์หลายคนเนี่ยไม่ได้เน้นสินค้าหรือบริการที่คุณนำเสนอเท่าที่ควรนะครับแต่พยายามที่จะเน้นวิธีการยิงแอดให้คนเห็นเยอะๆอย่างที่ผมเล่าให้คุณฟัง อยากให้มันตรงกลุ่มเป้าหมายโดยหวังว่าพอลูกค้าเห็นแอดหรือเห็นโฆษณาของคุณแล้วเนี่ยจะทำการซื้อสินค้าหรือบริการของคุณ ซึ่งในความจริงมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่นับวันก็จะเริ่มยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆครับเหตุผลก็เพราะว่าลูกค้าในโลกออนไลน์ปัจจุบันเนี่ยเขาสามารถที่จะเช็คข้อมูลได้ทันทีเปรียบเทียบราคา เปรียบเทียบคุณภาพดูรีวิวการให้บริการของคุณทำได้ทันทีก่อนที่จะตัดสินใจซื้อ ยิ่งไปกว่านั้นพฤติกรรมการซื้อของลูกค้าได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ลูกค้าส่วนใหญ่จะทำการบ้านมาก่อนครับ เขาจะ search ค้นหาข้อมูลบน Google ดูรีวิวสินค้าบนวิดีโอ YouTube แล้วค่อยตัดสินใจแชทขอรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง ไลน์ โอ เอ หรือ Facebook Messenger ดังนั้นคุณจำเป็นต้อง make sure ครับว่าตัวสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยสามารถตอบโจทย์สิ่งที่ลูกค้าต้องการ โดยเน้นสองเรื่องหลักๆนะครับ เน้นไปที่สามารถที่จะแก้ปัญหาให้กับลูกค้าได้ หรือทำให้ชีวิตของลูกค้าเนี่ยดีขึ้นสะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งผมกำลังจะหมายความว่าคุณต้องโฟกัสให้เวลาในการพัฒนาปรับปรุงสินค้าหรือบริการของคุณอยู่ตลอดเวลา โดยฟัง feedback จากลูกค้า แล้วก็วิเคราะห์ความต้องการของลูกค้าที่เปลี่ยนไปอยู่เสมอนะครับ คุณต้องกลับมาที่พื้นฐานครับ สินค้าหรือบริการถ้ามันไม่ดีจริงไม่ตอบโจทย์สิ่งที่ลูกค้าต้องการ ก็ไม่มีใครซื้อครับ เรื่องที่สามนะครับ ข้อสุดท้ายในวันนี้ ความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ ผมมาวางเรื่องการตลาดออนไลน์ไว้เรื่องสุดท้ายเลยนะครับ เพราะในความคิดของผมการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ย การตลาดออนไลน์เป็นแค่ตัวส่งเสริมการขายเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้รับรู้ตามแผนการตลาดของคุณ มันไม่ใช่ตัวหลักนะครับ แต่มันเป็นเครื่องมือการตลาดออนไลน์นะครับ เป็นเครื่องมือหรือเป็นอาวุธที่สำคัญในการเจาะหากลุ่มลูกค้าเป้าหมาย การบ้านที่คุณจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ คุณต้องพอจะรู้ได้ว่าลูกค้าของคุณเนี่ยอยู่ที่ไหนอยู่บนแพลตฟอร์มไหน ลูกค้าใช้เวลาส่วนใหญ่บนโลกออนไลน์ที่ไหนมากที่สุด เพื่อให้คุณรู้ว่าคุณควรจะเจาะหาลูกค้าที่ใช่เนี่ยที่ไหน แล้วคุณก็จะได้ใช้เวลาใช้แรงในการทำคอนเทนต์ได้ถูกแพลตฟอร์มครับ ยกตัวอย่างเช่นบน Facebook บน YouTube หรือบน TikTok ความรู้ด้านการตลาดออนไลน์เรื่องที่สองที่คุณควรรู้นะครับ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ อย่างที่ผมเคยเล่าให้คุณฟังนะครับ การตัดสินใจซื้อของลูกค้าสมัยใหม่เนี่ยได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ตัวตนภาพลักษณ์ของธุรกิจ หรือสินค้าของคุณบนโลกออนไลน์เนี่ยมีผลอย่างมากนะครับ ที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยติดต่อเข้ามาหาคุณ คุณจำเป็นต้องเรียนรู้วิธีการสร้างตัวตน แล้วก็มีแผนทำเรื่องนี้อย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องด้วย เพราะการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ก็เหมือนการสร้างแบรนด์ครับ มันต้องใช้เวลาและต้องใช้ความต่อเนื่องด้วยครับ ความรู้ด้านการตลาดออนไลน์เรื่องที่สามนะครับ สร้างช่องทางการสื่อสารแล้วก็กลยุทธ์ในการปิดการขาย ในการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยช่องทางการสื่อสารการพูดคุยกับลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากในประสบการณ์ผมนะครับ และจะนำไปสู่การปิดการขายที่มีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วด้วย ถ้าคุณขายของออนไลน์อยู่ณตอนนี้นะครับ คุณคงจะเข้าใจถึงเรื่องนี้ดี สมัยใหม่เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาชอบที่จะแชทเข้ามาหาคุณเพื่อจะสอบถามข้อมูล แล้วก็ตัดสินใจซื้อเลยนะครับ ผ่านทาง ไลน์ โอ เอ หรือ Facebook Messenger พอคุณรู้พฤติกรรมของลูกค้าแบบนี้ พฤติกรรมของลูกค้าสมัยใหม่แบบนี้เนี่ยคุณควรจะมาวางแผนแล้วก็สร้างเรียกอะไรเดีย ลูปช่องทางการติดต่อ เตรียมข้อมูลของสินค้า เตรียมคลิปวิดีโอแสดงฟีเจอร์ของสินค้าของคุณ เตรียมคำข้อมูลเพื่อจะตอบคำถามที่ลูกค้าถามมาบ่อยๆ แล้วก็พยายามที่จะ train ทีมงานทีมแอดมินของคุณ เพื่อจะสอนการตอบแชทอย่างมีประสิทธิภาพ สอนวิธีการปิดการขายที่เหมาะสม ความรู้เหล่านี้คือสิ่งที่จำเป็นมากๆในการสื่อสารกับลูกค้าในสมัยใหม่นี้ครับ ความรู้ด้านการตลาดออนไลน์เรื่องที่สี่ที่คุณควรรู้นะครับ การเลือกรูปแบบการยิงแอดที่เหมาะสม เพื่อที่จะเจาะหากลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่ตรงกับสินค้าหรือบริการของคุณเนี่ยการยิงแอดเนี่ยช่วยคุณได้แน่นอน เพราะเป็นเครื่องมือที่จะช่วยคุณเพิ่มหรือเข้าหากลุ่มคนได้แบบมากๆ แต่สิ่งสำคัญก็คือคุณก็ต้องมีความรู้ที่จะเลือกเครื่องมือที่เหมาะสมกับธุรกิจหรือสินค้าของคุณตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าคุณเป็นสินค้าเฉพาะเจาะจงสินค้าอุตสาหกรรม หรือจะเป็นงานบริการเนี่ยซื้อแอดบน Google Search ดีที่สุด หรือคุณอาจจะเลือกซื้อแอดบน Facebook ถ้าจุดขายของสินค้าคุณเนี่ยสามารถที่จะนำเสนอออกมาเป็นรูปภาพได้ เช่นสินค้าเกี่ยวกับแฟชั่นอาหารเครื่องดื่ม Facebook น่าจะ work ครับ หรือจะเลือกซื้อโฆษณาบน YouTube เพื่อจะสร้าง brand awareness นำเสนอธุรกิจของคุณผ่านในรูปแบบวิดีโอ แล้วก็ไปเจาะในช่อง YouTube ยอดนิยมต่างๆ เช่นช่อง Workpoint ช่องวันช่องสาม หรือเจาะไปที่ช่องยูทูบเบอร์ดังๆนะครับถ้าเพราะว่าถ้าเราคิดว่าคนที่ดูช่องยูทูบเบอร์เหล่านั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือลูกค้าของเรา เราก็สามารถทำได้บน YouTube ครับ นอกจากเรื่องการซื้อแอดแล้วนะครับ ยังมีเรื่องขั้นตอนในการค้นหาลูกค้าที่คุณต้องการ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า marketing funnel ซึ่งเป็นขั้นตอนในการทำการตลาดแบบพื้นฐานนะครับ หรือจะเป็นขั้นตอนในการยิงแอดก็ได้ เพื่อช่วยคุณในการฟูมฟักกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย แล้วค่อยๆเปลี่ยนกลุ่มลูกค้าเหล่านั้นเนี่ยให้มาตัดสินใจซื้อกลายมาเป็นลูกค้าตัวจริงของคุณ แล้วก็ยังมีเรื่องการทำ Content Marketing และการวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าในการเข้ามาดูคอนเทนต์หรือดูโพสต์ ad อะไรของคุณนะครับ บนแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อที่คุณสามารถที่จะอ่านค่าวิเคราะห์ปรับปรุง เพื่อจะเน้นคอนเทนต์ที่ลูกค้าชอบ เป็นการต่อยอดสร้างคอนเทนต์ได้ เป็นการพัฒนาคอนเทนต์ได้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องครับ ขอบคุณครับที่ชมวิดีโอของผม หวังว่าวิดีโอตัวนี้จะช่วยทำให้คุณเนี่ยตระหนักหรืออย่างน้อยมีไอเดียอะไรบางอย่างในการทำธุรกิจออนไลน์ของคุณนะครับ เพื่อความสำเร็จ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe หรือปุ่มติดตาม ด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอแบบนี้มาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ครับ